ไอชากับไชตอนจอมยุยง เช้าวันหนึ่งในห้องเรียนอนุบาลที่สดใส มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อไอชา เธอยิ้มแย้มเสมอ และชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ คุณครูใจดีได้สอนกฎของห้องเรียนให้ทุกคนรู้ เช่น เล่นแล้วต้องเก็บ และฟังคุณครูพูด แต่แล้วไชตอนจอมซนก็แอบเข้ามาในห้อง มันชอบยุยงให้เด็กๆไม่ทำตามกฎ วันหนึ่งถึงเวลาเก็บของเล่นไชตอนกระซิบข้างหูไอชาว่าไม่ต้องเก็บหรอก ปล่อยให้เพื่อนเก็บไปสิ ไอชาลังเล เธอเห็นเพื่อนๆกำลังช่วยกันเก็บของเล่น แต่ของเล่นของเธอก็กองอยู่เต็มพื้น ทันใดนั้น ไอชานึกถึงคำสอนของคุณครูที่ว่า ถ้าทุกคนช่วยกันห้องเรียนของเราก็จะน่าอยู่ ไอชาตัดสินใจ เธอเริ่มเก็บของเล่นของตัวเอง ใส่กล่องอย่างรวดเร็ว ไชตอนมองดูด้วยความประหลาดใจ คุณครูเดินผ่านมาเห็นเธอยิ้มให้ไอชา และกล่าวชมเชย เก่งมากจ้ะ ไอชาที่ช่วยกันทำให้ห้องเรียนสะอาด ไชตอนเห็นไอชามีความสุขและได้รับคำชม มันรู้สึกผิดหวังที่ยุยงไม่สำเร็จ ไชตอนจึงเดินคอตกออกไปจากห้องเรียน ตั้งแต่นั้นมา ไอชาก็ตั้งใจทำตามกฎของห้องเรียนเสมอ และห้องเรียนของเธอก็เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ